สบายดีพี่น้อง สบายด
สีวัสดีพี่น้อง
ดูเถื่อก็ดูมอนี่นะ
แสดงว่ามีแต่หนูกินคนเดียวใช่ไหม
เอ้ย
อร่อยมากเลย
อ้าวกระยาดีค่ะ
อ้าว
เฮ้ย
สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสาม
คุณป้าเลี้ยงขนมเด็กน้อย
ก้อนกันหน่อยคือกัน ก้อนกันหน่อยคือกันเยอะอะไรอีกอะ
มีส่วนหล่อน้ำบอลนี่ปะ
แล้วก็หาเลย
เอ้ยมันไงเอ้ย
ป้าลูกกระยาจะไหน
มาค่ะน้องน้ำ น้องเทนพี่แก้ม
น้องหลัง
ไอ้หน่อยเขาไปจักเลือกเอาเลือกเขา
อ่าอ่า
พี่พี่อย่าเอานะก็แสนะเอา
เหลือแปดร้อย
แทน นี่
เป็น
นี่ยกมาแบบนี้โลดแล้วก็ไปเสเอาเอง
เอาทางนี้
แป๊บซี่
นี่
ไม่เอาพอแล้วสองแพ็คจะน้ำเอาไว้ให้
เอ้ย แก้ม
อืมเด็กหน่อยก็จะกินอีกด้วย
ยี่เลยเอ้ยห้องเด็กน้อยออกก็
กินได้สนะ
ใช้เป๊ปซี่เบิดบอก
มันจะเลยงบนะสิคะ
แป๊บสี่หน่อยได้ไซ
ถูกแสบเบิดแล้วเป๊ปซี่หน่อย
ก็แล้วเออุชินะ
โอ้ยมันสิเบิดงบ
มันก็เลื่อนอยู่แปด
งบสองพันจากคุณป้าทางพัทยา
ขอบคุณมากๆเด้อคุณป้า
เหลือแปดร้อย
อีน้อย
ที่เลี้ยง
สาม
ไปไป
เด็กๆเนาะ
อีน้อย
ขอ
สาม
ลูกกูมาเลย
ให้อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
น่าจะได้ไปชี้
ขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณยาย
สามสิบ
อ้าว
นางลองสู้นั่น
เอาเด็กๆมานั่ง
สามสิบ
ลงมาอีน้อยเอ้ยโดนรถ
อีนางแทน
เอา
คุณป้าเลี้ยงขนมเด็กๆ นั่งลงสิลูก
นั่งลงนั่งเทนสบายดีป่าลุง
ไม่ที่หนัก
สบายดีป่ะลูก
เอาเด็กโตก็มีบาทนี่
ไปเร็วเร็ว เด็กเก๋เด็กเก๋อ้าว
อืม
เกินเกินงบแล้ว
ใส่
เลยครับพอ
โออิชินะหออกหนู
เอาไอชีออกสองแพ็ค
เอามาเลยเลยค่ะ ตัวซี่อย่างบอก
อืมเอาใหญ่นั่นแหละออนเอาหน่อยนะ
แล้วก็มาปั้นกันค่ะสลับกัน
ลบออกหนูลบออกลบออกก่อนจากอันนี้
ได้แล้วบ่นั่นน่ะเยอะน่ะ
ขน
สติ้งน่ะ
ม
ย่างย่างอย่าเพิ่ง
น่ะ
เดินง่ายอืม
เจ็ดหาเจ็ดหานี่คืออย่าง
โอ้ยไม่ใหญ่
เออ
เราเรียนเล็กน้อยไม่ใหญ่ก็ตั้งเสเว
จำนวนนะ
ผู้เฒ่าไม่มีสิทธิ์ที่จะได้กินนะฮะ เออ
เป็นไรดีใจกับลูกๆด้วย
ร้อยแปดสิบ
สลายสลย
หนึ่งแปด
จะมากินกับพวกนี้สลาย
หนูสลายตัวนี้นะเอาไปซะมันเบิด
เดี๋ยวจากนั้น พอรุ่นแล้วก็ เอาตั้งแต่
ต้มลูกชิ้นนะ
เจ็ด
ยังต้มใส่ก่อนเอามันบริเนี้ย
ต้มตีนไก่เลยมันเป็นเปื่อยๆเนี่ย
ยังเหลืออยู่ร้อยร้อยร้อย
โอ้ย มันเปื่อยเดี๋ยวมึง
ร้อยแปดสิบห้า
เอาหน่อยมาไม่ใหญ่
เหลือร้อยแปดสิบห้าค่ะ
เอาสลายหาบาทเนื้อร้อยแปดสิ
ต้องบวกอีกเศร้า
นี่สลายกล่อง
ได้อยู่
กูรยานเด้
เรื่อยเรื่อย
ร้อยหกสิบห้า
หารหก
เรื่อยเอามามาอ่านลังหน่อย เอากินอยู่
อืมเดี๋ยวหน่อยมันมากินอยู่
พี่แกมาสร้างน้อยออกมาลูก
อ่ะมองมานี่
มองค่ะ
เดี๋ยวไหนมายิ้มลูก
หกสิบ
ยิ้ม
ไหว้ด้วย ไหว้ด้วย
ร้อยสี่
เอาไว้ใช่ไหมลูกล่ะ
มินี่พี่
เดี๋ยวบังกล้อง
ขอบคุณหลายๆ
ยิ้มหวานหวาน
ยิ้มแน่ ยิ้มคุณรักคุณเงียบ
มองแม่เพิ่น นางเทนคุณดังแม่เพิ่น ยายมาไปให้กับแม่ลงแม่ลงดุ
ไม่ใหญ่
เด็กๆได้กินแล้ว คุณป้านะสีแนะนำให้ทุกคนได้หูจัก คุณป้าท่านนี้คือคุณป้าที่ซื้อ เครื่องซักผ้าให้
อ้าว
แต่
ตั้งแต่
พูดนะ
ตั้งแต่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่
แม่ แล้วก็ทำ
แล้วก็ทำอ่าโรงครัว
ครัวโอ้ยป้า
ให้คุณยาย
มุงหลังคา แล้วก็ ซื้อแท้งน้ำ ปั๊มน้ำ
ดีใจเด้อคุณป้าเอ้ยยังบ่ถิ่มบ่ป้าลูกหลานหลังเขียว
คุณป้ายังอยู่ยังอยู่คือเก่าแล้วก็ยังเบิ่งคลิปคือเก่า คุณป้าที่พัทยา
ปลายปีเนาะ
หลายปีแล้ว
เป็น
แต่มันมีนะ
ตั้งแต่อีแม่ยังมีชีวิตอยู่
อีแม่อีแม่เสียก็สี่ปีแล้วเนาะหลายปีแล้ว
อืม
ดีไม่ดีเกือบสิบปีนั่นแหละคุณยายคุณป้า
แปด
นั่น
ประมาณเจ็ดแปดนี่แหละ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดปี คุณป้ายังอยู่คือเก่า อันนี้ครบแล้วใช่ไหมหนู
เอาพี่แก้มขอบคุณคุณยายลูก นก
ขอบคุณหลายๆนะครับ
เอาคนทีละคน น้องแก้มก่อน
อ้าว
ขอบคุณคุณยาย
คุณยาย
คุณยาย
ดังๆสิลูก
ลูก
ครับ
ขอบคุณคุณยายมากๆนะครับ ที่ส่งตังมาให้ พวกหนูกินขนม
แล้วเอ่อ
ครับ
แล้วคุณป้าที่ส่งมาให้สองร้อยวันนั้นเก็บไว้ไหม
หมดแล้วจ้ะ อ่ะน้องน้ำ คุณยาย
ขอบคุณมากๆนะคะ คุณยาย
พูดช้าๆจ้ะ
ขอให้คุณยาย
มันคือลื่นๆกันแห้งแต่บอย นี่นะมันก็บังเทนนะมึงดู หุ่นมันนะ
เก้านี้ไงเลย
อืม
เทนขอบคุณคุณยายมากๆนะครับ
คุณยาย
ถ้า
สั่ง
ยิ้มหวาน
ขอบคุณยายนะครับ
คุณยายต้องเข้าใจเลยอีนางเทนนะมันอยากออกแบบ
บักเผาที่สุด
บักเด็กเถ่านี่ สิบสี่หักได้บางหนาได้สัมหาสิบ เท่ากับกูอีก
ขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณยาย
ไอเหยิน โว้ย
มินี่
ขอบคุณเด้อคุณยายที่ฝากเงินมาซื้อขนมให้พวกหลานกิน ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวลองเอาว่าไม่
ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คุณป้าก็ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ คุณป้าเพิ่นอยู่คนเดียว
อ้าว
เพิ่นอยู่บ้านคนเดียว อยู่พัทยา ครบบ่หนู
เหลือห้าบาทค่ะ
ป๊าด
อาบาซะอาบก่อนจ้ะ
มันสิอ่า จำนวนเงินน่ะมันสิไปนำน้ำมันได้หลายกว่า
เออน้ำนะ
และและแม่บอกเด้อ
เพราะน้ำราคาแพงกว่า
ถ้ากินปุ๊บแล้วก็เสียถังขยะเด้อขวดน่ะ
แก้วเอาเก็บต่างหากไป
กระท่อมตรงโน้นกระท่อมเมซอนเมซอนดูแล
ค่ะ
แม่ ที่นอนก็ได้มาอะไรแม่ สะอาดสะอ้านได้แม่เด้อบัดนี้เด้อ
มาพูดที่นอนลงมามา
สีเจอเจอแต่เยอะ
เออ
กูอยากมือเดียวเละเด็ด
น้องไอ้แม่ มาพูดที่นอนโนบอยแล้วนะ
ผ้าปูกูนี่
อีแม่ก็หาซื้อตะกร้าน้อยนะอันหนึ่งมาผาบเสื้อผ้าผูก
เอาแบ่งไว้ให้โน่กินน้ำเด้อนี่เด้อ
ไปฮะ
ไอ้โน่บ่ได้มา
พี่โนไป ไปหาเยอะ
มาแบ่งมาแบ่ง
จะคน
แม่มาแบ่งแม่
ห้า
นี่ไงเขาหน้าช่องแคท
หกเจ็ด
เด็กใหญ่อ่าเด็กใหญ่สาม เด็กน้อยสี่
เด็กขาวผู้หนึ่ง
เออเด็กน้อยห้าเป็นแปด
หาว่าน้อยว่าที่ดื้อก่อย
โอ้หน่อย คุณป้าน้องกร
แปด
เก่า
แปดคนอีแม่
ไอ้แม่อันนี้เอาตัวนี้ก่อนแกน
อีแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กน้อยที่มาแบกของ
เด็กเถา
เด็กข่าวค่ะ
เอา
ผู้เฒ่าก็ไปกินบ่ค่ะ
แปด แปดอันนี้แม่
เออ
เบิ้งเบิ้งแม่คือไปแม่ก่อน
เพราะว่างบรวมหั้นเด้ก็เลยต้องสิมาแบ่งกันจั่งซี้
มันไม่กีบ อ่ะ เอาแต่บ่ได้
อายุข้างเด้อ
กูกลัวมากเลยสายชาร์จกูนี่
พอดีว่าน้องก้อนนะบ่
ดูหน่อย
น้ำอีกด้วย
แปดแปดแปด
อืม
เอาคนละซองก่อนแม่นี่
เอา กระดาษสอง
โดย นี่บ่
เอาไว้
นี่บ่แม่
ดี
ครบแล้วประมาณนี้
เอาหน้า
อันนี้เอาไว้ก่อน
อ้วนอ้วน อ้วนไปมากวนมากวนขอได้ด้วยนี่
ขนมก่อนเนาะ
ไม่รู้ ตลัง
มึงไหลขบอยู่หนู สมองมึงเห็นกับเบอร์นะมือนั่นได้จังหวะขาดไปหกสิบพันกีบ
เป็นเงินบาท กินเงิน
คุณป้าครับขอบคุณมากด้วยครับเด้อขอให้คุณป้าดูแลตัวเองดีๆแล้วก็
จ้า
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอบคุณคุณป้าละลายเด้อเนาะที่ยังบ่ถิ่มบ่ปลาลูกหลานบ้านหลังสีเขียวเนาะ
แม่คุณป้านะซื้อเครื่องซักผ้าให้แม่เอ้ย อีแม่
โดย
คุณป้าน่ะเพิ่นซื้อเครื่องซักผ้าให้
ตัวอยู่เทิง
เครื่องซักผ้าตัวอยู่เทิงอะเด้จนมันเก่าเลย
เป็นแล้วคุณป้าเอ้ย
ขอบคุณหลายๆเนาะ
อืมก็ยังใส่เท่าทุกมื้อนี่
แม่น
ใช่มาไว้ก่อน
ใช่
กับแท่งน้ำหั้นเด้แม่
โดย
แท่งน้ำที่อยู่ในเทิงเด้สีขาวนะสแตนเลสนะ
เห็นยังบ่ลืมลูกลืมหลานเนาะ
แม่น
มันเรือบ่แม่
เหลือแต่เขาจะเอาสองกับสองผมบอกพ่อเอาตัวสอง
สองก้อนมัน
แม่
เอาก่อนพวก
ยาย
แม่
โดยโดย
เด็กโตน่ะบ่ต้องปานใดให้เด็กน้อยนั่นหลายกว่า
โดยจะเจอคุณ
มาได้จังสลับให้เด็กน้อยตัวนั้น
แล้วจะสลับ
แม่จะสลับคุณน้อยโดย
เออ แม่ เน้นน้ำเด็กโตนะแม่
แม่
ขนมนะเอาออกมาแม่ห่อน้อยนะ
สีเขียวก่อนนะสีเขียวก่อน
เด็กโต เออเอาออกมาเบิดอันแล้ว เด็กโตมันบ่กิน
เอาออกมาเลย
เอามาให้เด็กน้อย
มันเข้าแต่หน้าเนาะ
โตจะหน้าเหรอ
อืม มันเน้นแต่น้ำเด็กโตนั่น
สองก้อน
บ่แล้วบ่
สีนะไม่ใช่ตัวได้
ผู้ใหญ่ใจดีอยาก support อยากซื้อขนม อยากอุดหนุนร้านสีเขียวก็อุดหนุนมาได้เด้อพี่ๆทุกคน ป้าลุงทุกคน เพราะว่าเด็กๆก็สิได้กลับแล้ว จะเปิดเทอมแล้วจ้า
อ่าอีกเฮาว่าสิกลับวันที่สามสิบเนาะ
ว่าตัวนั้นก่อน
สอง
ตรงวันที่ เออตรงวันไหนอะ
เพราะว่าวันที่สามเขาเปิดเทอม
ที่สามสิบ เออ มันสิบ่ทัน
ทำมาสอง
สามสิบวันที่ วันพฤหัสนะ วันพฤหัส ไม่กลับสามสิบเอ็ดล่ะ ตรงกับวันศุกร์
ไปดูก่อนเพราะว่ามีเลทบางทีก็มีเลทอยู่
น่ะ
ชอบเลท
ชอบเลทนะสันกลับสามสิบเอ็ดหั่นแหละสิ้นเดือนพอดี ถ้าไปจะได้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์ ไปเตรียมตัว
การบ้านเยอะด้วย
ทำการบ้านเสาร์อาทิตย์ให้มันแล้ว
อ้าว
อีเด็กตัวนี่ มันบ่แม่นเด็กโตเด้อเด็กตัว เออ ขนมห่อน้อยเอาออกแม่
เด็กเด็กใหญ่นะสาม
อีเอื้อยขนมห่อน้อยเอาออกมายังวะ
ออกมาลอยหอน้อยนั่นลอยมาที่
ฟังแน่เด็กหน่อยเด็กน้อย
พูดแม่
โอ้ย
ห่อน้อยเอามา
บอก
เอาคืนมาให้มันเบิด
เด็กน้อยมีกี่คนห้าคนห้าคน
เออ
ไหนตัวนี้
เด็กโตน่ะสามยังว่าเอากองมาแต่ของเขา
โยกนั่นทิว แยกออกให้เขา
อืม
เอามาในตัวของน้อย ใช่
ขอบคุณมาก ๆ นะฮะทุกคน
หัวเอาออกหอน้อย
รอเด็กน้อยเด็กตู้สามกอง มัน
เรากำลังแบ่งพูดอยู่
อ่าน เอาไป